ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล
อีตาบอดนี่แหละอีตาบอดเหมือนเดิมนะคะมันรู้ไปหมดนะคะมันรู้มันมั่นใจมันบอกว่า ยังไงทำไมกูจะด่าคนผิดกูจะด่าฆาตกรมันผิดตรงไหนมันว่าเนาะที่มันออกมาด่าทุกวันทุกวันทุกวันเพราะว่าไอ้เนมันเป็นผู้ต้องหามันเป็นฆาตกรฆ่าเด็กว่า มันยืนยันไปแล้วนะมันก็เลยพูดมันว่าเนาะ ทำไมกูถึงด่ามันเพราะว่ามันเป็นคนเลวไงว่าสั้นว่า เพราะมันเป็นคนเลวมันเป็นฆาตกรว่าสั้น เอา เขาก็บ่ทันได้ตัดสินแหมอีตาบอด อีหูหนวก ศาลยังบ่ทันได้ตัดสินเด้อสิบอกให้ แล้วมันรู้ด้วยนะคะมันบอกว่านี่ที่น้องตายเพราะว่า เอาลุงนะเอามือปิดปากน้องแล้วก็ยังมีร่องรอยมี DNA ที่เหลือปิดปากว่าสั่นว่าหูก้อนหมออีกโอ้ยรู้ก่อนหมออีกนะคะว่ามีร่องรอยมือลุงที่เอาไปปิดปากน้องนะคะ รู้ขนาดนั้นนะคะถ้ารู้ขนาดนั้นทำไมไม่มาบอกตำรวจตั้งแต่วันแรกวันสองที่เจอศพน้องล่ะคุณ อีเถาอีเฮ็ดกระด้าง
ขนาด บอก ไม่มีหลักฐานในการไม่มีริ้วรอยอะไรฆาตกรรมหรือ
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยไม่มี
โอ้ยแต่อีนี่นี่มีนะคะมีร่องรอยเขาหูขนาดนั้น
อุ้ยอีนี่มันต้องเล่นมันแรงๆถ้าเล่นมันไม่แรงมันไม่หยุดหรอก
อีเห็ดกระด้าง
พวกเปรตเนี่ย
กูจะบอกมึงให้นะถ้ามึงรู้ขนาดนั้นทำไมมึงไม่มาตั้งแต่วันแรกวันสองที่เขาเจอศพมึงไม่ต้องให้เขาไปชันสูตรสองรอบสามรอบหรอก
รู้ยังมดมีเมนไงอีนั่น
ถ้ามึงรู้ขนาดนั้นน่ะมึงไปตรวจมึงบอกไปเลยว่าข่อยเห็นมันปิดปากแล้วก็มี DNA ลายนิ้วมือพร้อมว่าเห็นร่องรอยปิดปากน้องอุดปากน้องตายแล้วก็ทุบหลังน้องว่าสั่นว่าอันคดีฆ่าหมานี่ก็คือกันมึงก็ว่าหาว่าเขาไปเตะอันหมาแม่ลูกอ่อนพอแบม หาว่าเขาไปเตะหมาแม่อันหมาแม่ลูกอ่อนแปะตายแปดโตพะนาวา บางมือก็ว่าหมาแม่อัน หมาอันบ่เป็นหมาแม่ลูกอ่อนบางมือก็ว่าหมาแม่ม่าน
เอ้าหรอื
ม อนี่ก็ว่าหมาแม่ลูกอ่อนตายแปดโต
ว่า
ก็ว่ารถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปดีๆกันสตาร์ทบ่ติดตกลงมันจังไดกันแน่กันกูเป็น FC มึงกูปวดหัวตายหาเลยขนาดกูฟังอยู่ กูยังปวดหัวนำตกลงมันหมาแม่ลูกอ่อนหรือว่าเป็นหมาแม่มารกันแท้ จะใส่ร้ายเขาทั้งทีนั่นนะเอา หาว่า เขาไปเตะหมาจนตาย8 โตถ้ามันบ่เหี้ยมบ่โหดอีหลีมันบ่ฆ่าเด็กน้อยวัย3 ขวบตายบ่เตะหมาแม่ลูกอ่อนตาย8 โตดอกพะนะว่า รับบ่ได้จนนั่นจนลูกชายไปเป็นให้การอยู่สภ.กกตูมว่าซั่นเนาะหาว่าลูกชายลุงนี่ไปให้การอยู่สภ.กกตูมว่าพ่อกับของนี่ เตะหมาตาย8 โตกลับมาบ้านพ่อบ่พอใจลูกพ่อเลยเตะลูกตกเตียงอีกพะนะว่า ปวดหัวนำมึง
สรรหามันสรรหาอีหลีสรรหาคำเหี้ยๆมาเว้าให้เพิ่น
มึงนี่ ชาติหมาอีหลีเนาะที่แรกว่าตกบันไดเด้
มันชาติหมานั่นแหละ
หาว่าพ่ออันโมโหให้น้องโอมหรือน้องน้ำมนต์นี่แหละมันว่าลูกลุงน่ะไปให้การที่สภ.กกตูมว่าพ่อเตะหมาตาย8 ตัว โอ้ยแล้วกลับมาบ้าน
ยัดคดีนั่นแหละยัดคดีน่ะยัดให้เขาจริงๆมันจะยัดหาสวรรค์แตกอะยัง
กลับมาบ้านพ่อก็เลยโมโหลูกเตะลูกตกบันไดเพราะว่ากูอยากบอกว่าเฮียนลุงพลน่ะบ่มีบันไดเด้อ
เออ
แล้วพอพูดไปพูดมาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่บันไดว่าซั่นมาเตะตกเตียงพะนะว่าเตียงก็บ่มีเด้อ
มันวกวนวกวนนะคนผีบ้าน่ะอีนี่น่ะ
โอ้ ย กูปวด ตับกับอีเห็ดกระด้างนี่เหลือเกินปวดตับมากๆเลยนะคะ
มันผีบ้าอีหลี
พี่ติดาอ
ฝากบอกมันหน่อยเนี่ยย่า
ง ค่ะ
ฝากให้มันเอาไอ้พวงหรีดมาตั้งไว้ข้างหน้าบ่ต้องให้มันเอาพวงหรีดเข้าไปเลยเอาตั้งไว้ตรงนั้นเลย
โอ้ยเนาะมันนับวันมันก็ยิ่งบ้าไปใหญ่นะจะใส่ร้ายเขาทั้งทีมันก็ใส่ร้ายให้มันดีๆหน่อยให้มันเนียนๆแน่ให้เป็นตันเขาเสียมันแน่อันที่ซุ้มที่เฮลเฮลเฮลกันอยู่2,000กว่านั่นก็มีตั้งแต่ซุ้มเขาไป
โอ้ยโคตรขำ <laughs> พี่เข้าไปขำ
เขาไปพิมพ์ให้เขาแหม
แม่งทำเป็นเต้นเหมือนผีบ้านะอีพวกเปรตเนี่ย
แต่ละคนที่เข้าไปนี่คือไปพิมพ์แต่ว่าไปพิมพ์แต่แนวบ่ดีคือสะใจในการเม้นแหมสะใจในการเม้นให้เขาในเรื่องไม่ดีแหมสะใจมากแหม มันก็เลยเข้าไปหลายแหมพวกเปรตสัมภเวสีมันก็เลยไปกองกันหลายแล้วเป็นไงล่ะวันที่เห็นลุงใส่พระอะลุงใส่พระหลายๆองค์นะแล้วก็มีแต่พระดีๆนะ ดิ้นกันอีกสู้เป็นผีติสู้คือดิ้นสู้ย่านคักติ คนดีเขาไม่ใส่พระหรอกนะว่าซ่านเอาแสดงกูใส่ผ้านี่กูค้นสัวตีหามึง คนดีเขาไม่ใส่ผ้าหรอกเพราะเขามีศีลมีธรรมในใจว่าซั่นเอากูก็เงิดอยู่ดอกคนดีมึงเว้าแนวใดว่าเว้าไปเว้ามาสรุปนี่ดีหรือบ่ดีคนใส่ผ้านั่นฮะ คนใส่ผ้าเขาเป็นคนบ่ดีมันบ่ดีดอกมันใส่ผ้านั่นค่ะมันดีแท้นั่นมันต้องบ่ใส่มันต้องมีพระในศีลในธรรมเพิ่นว่าคันว่าเขาสวดมนต์ก็ไปย่างนำเขาก็ไปฟ้องกันอีกวันนี้มันก็สวดมนต์อีกนะเมื่อวานมันไม่สวดมนต์เพราะว่ามันตกใจตำรวจมาพะนาวาเอา เขาบ่สวดมันก็เป็น สิทธิ์ของเขา เขาอาจจะมีภารกิจเขาอาจสิบ่ได้สวดก็แล้วแต่มื้อสะดวก มื้อใดบ่สะดวกก็บ่ได้สวดก็ไปตีมโนโสความไปว่ามื้อตำรวจมาผวาตกใจก็เลยบ่ได้สวดมนต์ มามื้อนี้ก็เลยมาสวดต่อเขาสวดมนต์ล่ะสู้เป็นหยังสู้ดิ้นหลายติดิ้นเฮ็ดหยัง เขาสิสวดหยังก็สร้างของเขาเปียงอย่าสิไปเว้าฮอดอย่าสิไปเว้าว่าให้เขาก็ของนั่งอยู่เฮียนซื่อๆอยู่ซื่อๆที่แขวทางเทิงน่ะอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้มึงเฮ็ดเป็นบ่มึงเห็นพระเทศน์บ่ยามพระสวดไปสวดมานั่น ญาติโยมเพิ่นก็นั่งฟังนบมือแถแลพระสวดจบเพิ่นก็ว่าอนุโมทนาสาธุเขาก็ว่าจังซี่คันมึงบ่ได้เรียนมึงไปเรียนมาใหม่มึงบ่เคยเข้าวัดฟังธรรม
ก็พี่ถึงบอกว่าไล่มันไปนั่งจงกรมหรือว่าไปเดินจงกรมก็ได้
โอ้
มันคงไม่สมควร
มันไปไม่ได้หรอกพี่
มันคงไม่สมควรไปเดินวงจงกรมไม่ใต้ต้นไม้หรอกอีเหี้ยนี่มันต้องไปเดินใต้ขี้อ่ะ ไปวงกลมอยู่ใต้ขี้นะให้มันไปอยู่ตรงนั้นอ๋อเหรอมาดามสวัสดีค่ะ
มาดาม
หนูไปปราบให้แล้วนะอีสองตัวน่ะมันด่ามาดามอยู่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ ยมทูตชาแนลสวัสดีค่ะสวัสดีมาดามนะคะสวัสดีนะคะมาดาม
บอกมาดามสิมันนั่งด่ามาดามอยู่เราไปปราบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อน
ก็เพิ่งลงไปมันด่าทุกวันแหละมันด่ามาดามมันด่าทุกวัน
หาว่ากรรมย้อนสอนมาดามอีเปรตพวกเนี้ย
วันก่อนมันก็ว่า ใช่ใช่ มันด่าทุกวันเลยค่ะอีเนี่ยถ้ามันไม่ด่าคนน่ะถ้ามันไม่มีเรื่องอ่ะ
แปลกนะ เขาแค่เอาละครมาเล่นแม่งห่างกระดิกกระดิกกันเป็นแถวเลยอีพวกเปรตเนี่ยดิ้นกันใหญ่เอาดิ้นกันดิ้นกัน
ค่ะ ดิ้นไง
มันดิ้นไง
ขนาดลุงสวดมนต์มันยังดิ้นน่ะ
โอ้โห
มันก็บอก เข้ามาแหมเข้ามาแหมไอ้แสมาอัดเอาแหมเสียงกูนี่เข้ามาแหมเข้ามาอัดเอาแหมโอ้
มึงมาว่าใครไม่ว่ามึงมาว่ายมทูตของกูได้ไงวะอีสัตว์
ยหนูอีพี่ปอดเอ้ยนะ
แม่งแต่ละเลวนะอีเนี่ย
เงือดหลาย มาดามบอกว่าขอบคุณค่ะ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเหลือง
เงือดหลายเงือดหลาย
เดี๋ยวเหลืองอ่ะ
พี่ออนซอนบอกว่ามาดามมี4ช่องครับค่ะพี่ออนซอนเป็น FC ตัวยงเลยนะคะ FC มาดามตัวยงเลยนะคะก็ สวัสดีพี่ เอเชียนะคะพี่เอเชียนะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มารับฟังกันนะคะวันนี้อายะก็ขอบคุณมากๆเลย
ถึงว่าดิ มาดามบอกว่ามาดามรับบทเป็นนางเอกถึงว่าอีมานร้ายแม่งมาออกฤทธิ์ตลอดเลยถึงว่าขี้ฉาริษยา
โอ้ยมันดิ้นนะมันดิ้นยังไม่พอมันก็
โอ้ยขนาดหน้ามันนะหน้าอีต้านะ
ค่ะ
หน้าอีต้าแม่งยังไม่ได้ครึ่งของหน้ามาดามเลยกู บอกมึงเลยนะอีต้า หน้ามึงอ่ะไม่ได้เท่าหน้ามาดามเลยกูจะบอกมึงให้หุ่นมึงก็เหมือนกันอีเปรต
มันยังมีการบอกนะพี่นิตยามันมีการบอกอย่างนี้นะคะถ้ามาดามยังอยู่เนาะมันยังมีการบอกนะคะว่าอีนี่ล่ะอีนี่ล่ะมันบอก
อืม
FC โง่ๆ FC ควายๆของมันน่ะ อีนี่ล่ะที่มันไป ก็บักสวมเกิบว่าสั่นว่าที่ว่าไป
เออ
หา ไปที่อะไรนะที่ว่าไปยื่นเรื่องน่ะวันนั้นน่ะไปยื่นเรื่องกับ ไม่ใช่ไปสตช.นะไป ไปเรื่องอะไรนะสักอย่างน่ะ อีผมสั้นหัวตรงทองนี่แหละพะนามันเบาให้ FC มันฟังนี่ล่ะเมียบักสวมเกิบของแท้พะนาวาอีสันดานมึงเอ้ย มึงอยากเว้าเรื่องเขานั่นมึงอยากเอามาตั๋ว FC ควายๆของมึงมึงกรุณาให้เนียนกว่านี้เนี่ยอีพี่ปอบมึงบ่รู้หยังบ่รู้โหนรู้นี่เขาเมียท่านทนายเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นดีๆเพิ่นก็เปิดเผยตัวตนของเพิ่น ฟาดมันหลายเที่ยแล้วอีปอบนี่
ไปว่าว่ามาดามเป็นเมียของไอ้ทนายสมเกียรติอีเหี้ยเอ้
หัวเราะทีหลังดังกว่าค่ะใช่ค่ะ
ย
ใช่ใช่มาดามนี่
มันแบบมันมโนแบบว่า
ชอบมากเลยนะคะเวลามาดามจับเนี่ย
มันมโนทิพย์ไง
มันโดนสุดๆใช่ค่ะ เขาสวดมนต์มันก็โอ้ยอยากน้ำเขาน่ะแม่ดิ้นอีพวกติ่งมันทั้งหลายนะ FC ควายนะมึงเข้ามาฟังนะอีช้างน้อยด้วยนะ
เออ
มึงเข้ามาฟัง
อีช้างน้อยเนี่ยมึงมาบ่อยๆเลยนะอีช้างน้อยกูจะไม่บล็อกมึงหรอกมึงมาเลย
มันมาบ่อยมันไปทุกช่องแหละที่เป็นช่องสายลุงพลป้าแตนน่ะมันไปหมดแหละมันไปด่าหมด
เออ
มันไปเจอเขาจับมันลงหลุมหมดอ่ะให้มันไปเรียนมาใหม่ค่ะสอบตกมันไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะมาดามมันไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะอีพวกนี้นี่
อุ้ยมันสิเข้าโรงเรียนได้จังไดเอาไปเห็นไหมมันเขียนจดหมายนะโพสต์ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าอะไรนะ
จะไปเรียนใหม่ครูก็ไม่รับค่ะ
ที่เขาโพสต์อยู่ข้างหน้าน่ะ
ค่ะ
มันเขียนตัวหนังสือบ่มีเว้นวรรคแหม
มัน เขียนก็เขียนไม่ถูกเขียนก็หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะอ่านยังไงนะมันเขียนแล้วมันมาโพสต์วันที่ทนายท่านทนายว่าจะแจ้งความมันน่ะ
เออนั่นละนั่นละ
มันก็มาโพสต์ก็อายะก็แคปไว้อยู่ก็แคปไว้อยู่นะ
เออ
มันก็มาโพสต์มันก็มาหาว่าเขาจะฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้มึงโง่บัก สวมเกิบอย่างนั้นอย่างนี้มันก็โพสต์ของมันไปเนาะโอ้ย ปากกล้าขาสั่นนะตัวมึงนะอีแก่อีเห็ดกระด้าง ปากกล้าขาสั่น
ทนายสมเกิบเอ้ยทนายสมเกียรติเราอ่ะบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าเขาจะไม่ยุ่ง
ค่ะ
ทนายไม่ต้องยุ่งหรอกเดี๋ยวพวกหนูจัดเองอีเหี้ยมันต้องเจอกับหนู จริงๆ
ปากมันน่ะโอ้ยใส่ร้ายเขาทุกวันทุกวันทุกวันเขาจะสร้างพระพรหมเขาจะสร้างอะไรมันก็ไปหนักหัวมันบอกลุงว่าไงมันบอกให้ลุงน่ะ มึงสร้างเทพเจ้ายมบาลจะดีกว่านะบักเมพนาอิสันดาน